รถยนต์รถจักรยานยนต์ไว้กับเมียและแม่เพื่อป้องกัน
ได้มีการเดินทาง ไปมาหาสู่และเดินและในการเฉลิมฉลอง
เราใช้ชื่องานของเราว่าฝากกุญแจรถไว้กับเมียและแม่เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนครับชีวิตหรือว่าการเกิดเหตุที่ผ่านมานั้นสถิติที่การเกิดเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าการให้ไปสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับจะไปไหนมาไหนถ้าหากว่าท่านขี่จักรยานแล้วจักรยานยนต์แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย ขอบคุณท่านนายอำเภอจอมพระท่านประทีป
จากสังคมต่อไปฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องชื่นชมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ร่วมกิจกรรม
เชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านด้านข้างนะครับ นี้เราจะได้เชิญท่านนายอำเภอจอมพระท่านจะมอบกุญแจให้กับนะครับในนามของกลุ่มสตรีนะครับโดยท่านเกษณี
ตามกฎจราจรมีใบขับขี่นะครับท่านก็ต้องดูแลรถ ก็ถือว่าเป็นการร่วมสร้างประวัติศาสตร์ของเราชาวอำเภอหนึ่ง
สตาร์ทครับ
เชิญครับขบวนเดินเลยครับเลยครับขบวนเดินไปเลยเดินไปเลยอ้าวอ้าวเดินไปแล้วครับพอแล้วขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้สวยงามสวยงามอ้าวไปแล้วเส้นทางที่เราจะไปนั้นนะครับเราก็จะไปเส้นทางแยก แยกไปทางเมืองลิงครับ
ครับเราจะปล่อยขบวนนะครับรณรงค์นะครับลดอุบัติเหตุนะครับไปตามถนนปัทมานนท์ถึงนะครับสี่แยกเมือง
เอาหน่อยเอาหน่อย
พี่น้องจากเขตเทศบาลตำบลจอมพระครับ
พี่น้องจากเขตเทศบาลนะเทศบาลจอมพระครับหนึ่ง
สอง
เอาไปไป
สองจุดหนึ่ง
อุบัติเหตุมันมาแล้ว
ระวังตัวเดิม
มันน็อกมันยังไม่ใส่ ดูที่น้ำสว่างมันตายสนิทยัง
บทสุดท้ายของมันก็ได้รับเป็นอย่างนี้ จัดการเลย
มัจจุราชไรถึงฆาตดับชีวี ส่วน
โอ้แพ้ก็แพ้ไป โอ้ อันนี้ไปแย่บอลนะเลย
นี่นี่นี่
ทำชั่วแหละพระยกว่าไง ถ้าส่งลงไปนรกลง
ไป ไป ไป
ขนาดโลงยังไม่ต้องการเจ้า เจ้าจะต้องรับ โทษหนัก ไปนรกขุมที่เก้าสิบเก้า รู้ไหมว่าเจ้าทำไมถึงตาย อย่าเคืองกันนะ
ประมาท ประมาท
พี่น้องครับนี่คือความประมาท กนกอาบใสมั่ง เมายาครับ ฝากกุญแจไว้ที่เมียเหมือนท่านสุวรรณเนี่ยฝากกุญแจไว้ที่แม่ ท่านยมทูตยังฝากกุญแจไว้ที่เมียเลย ส่วนข้าพเจ้า ดูเอาเอง วันนี้เมียมาด้วยไม่กล้าอ่าน ไม่รู้ใครเขียนฝากกุญแจไว้ที่กิ๊ก
เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับที่มีชุดการแสดงเพื่อมา